ก็นั่นเป็นเรื่องของเขาไม่ของผมนี่ แล้วแต่และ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 แต่คำตอบของพี่จะตอบเองอ่าแต่อย่างหนึ่งคือว่า เขาอยู่เนี่ย
สองหนึ่งหนึ่งสองหกหกเก่งครับเก่งครับ
มันก็ยังดีนะครับที่ทำให้ร้านเขา
ครับครับ
ถ้าเขาอยู่ก็ทำให้คนมาร้าน
เฮียหมูได้ไหมหนึ่งสองสามสี่
ร้านอื่นที่เข้าก็มีแต่แขก
ได้แล้วโอเค
เข้าร้านเนี่ยที่ดูดีหน่อย
แล้วก็
ไม่อยากไม่อยากสงสารเขาครับเขาได้ข่าวเขาไปทำนมมาแต่เขาย้ายออกไปแล้วเขาจะต้องหา
นี่แหละครับ คู่ปรับกันคู่ปรับกัน
ทำไปรักษา
เจอกันวันนี้รักกันใช่ไหม
จะดีกว่า
นี่ออกวิดีโอสาธารณะ TikTok ด้วยใช่ไหมเนี่ย
TikTok ด้วย
นี่ YouTube
เอออยากให้เขาอยู่ต่อเลยต่อ
นี่
เอางี้คุณป้ามาพอดีเลยคุณป้า
โอ้ย
อ่ะใคร
ผมตบเฉียด
ป้าผมเอง
ผมแบบว่า
ผมเข่งเข่งเองเอามึงมึงโทรมาทำไม
ตบเลย
อ๋อ
นี่อาจารย์นะอาจารย์
คุณป้า
แต่ผมดีแต่ผม
ย้ายออกไปไม่เอาอยู่
อาจารย์เหรอ
อยู่เถอะก็ทำมาหากินแล้วตอนนี้ก็เพิ่งมาทำ
ด่าไม่ได้
เองเลือกเอาแล้วกันระหว่างป้ากับมันจะเลือกใคร
ห้ามด่านะ ห้ามด่า
แล้วนะก็คน TikTok อวยพรให้เจริญ
ดีมึงแค่สุดแล้วเออหลานเออลูกเล็ก
เรียกใครวะ เรียกใครวะ
ไม่ต้องพูดมากเลยแต่ว่าฉัน
บรรยากาศในสตูกำลังจะถ่ายโหนกะแช
ผมผมพิธีกรพิธีกรไม่เกี่ยวกับปืน
มีเฮียหมูบางรัก น้องแนน
บางกล้อง
หนุ่มกันเชียงนะครับ
พ่อค้าในร้านของป้านะครับไม่ต้องมายุ่งมึงก็ไปด้วยเลย
พี่นกวนิดานะครับ
ด่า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 ปุ๊บ
ไม่เกี่ยวตอนไหน
พี่เข่ง
ไม่เกี่ยวมึงมาทำไม
พี่สัง
เขาจะมาขายยาดอง
และก็พระเอกของรายการพี่เปิ้ลบางบัวทอง
คนอย่างมึงใช้ไม่ได้บอกแล้วพ่อค้าอย่างมึงไม่เอาหาคนอื่นได้ไปให้หมดย้ายไปให้หมดเลยไม่ต้องการเลยนี่ใจเย็นครับเดี๋ยวตากล้องเขาจะจะถ่ายกล้องอยู่ด้วยตอนนี้เออตากล้องตากล้องไม่เกี่ยวหรอกมาทำไมหลายคนนะมาคนเดียวก็พอแล้วตากล้องนะคนไหนคนไหนตากล้องคนไหนนี่ตากล้องไหนก็ตากล้องก็ตากล้องมึงตากล้องทุกคนเลยได้ไงอะไรกันแบบนี้ไปเลยไม่สนใจหรอกถ่ายก็ถ่ายไม่ดักเรื่องของมันฉันอยากเป็นข่าวอยู่แล้วไม่สนใจมาสรุปมาจบที่นี่เกรงใจทนายท่านทนายเขานั่งอยู่ด้วยทนายความนี่ทนายนั่งข้างๆคุณโอ้ยทนายตัวดีนี่ทนายไหนมึงทนายนี่ตัวตลกเอาไว้ผมตรงนี้ด่าสักพักหนึ่งคือคือพอคือทั้งสองครั้งครั้งที่สามคืออีอีอีปรีมึงเรียกเรียกประปงประมันด่าด่าภาษาเขมรไปฮะกูเนี่ยทำทนายแล้วก็มึงมึงเรียกประมันด่า
ไม่ ทนายก็ไม่
พูดเลยพี่ก็ด่าด่าด่า
ใส่สูทดิเลือกสูทสักตัวหนึ่งต้องใส่สูทเป็นทนาย
ไม่เถียงนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไอ้ก่อนก็ไปออกไปเลย
ไปแล้วก็ไปด่ากันอีกเสียเกี้ยวมา
เดี๋ยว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 เสียเสียเพื่อก่อน
ฝั่งฝั่งนี้สวนแรงๆกลับไปได้เลยนะฮะ
พี่นิวพี่นิวปล่อยปล่อยพี่เขาอย่าเข้าอีก
เอาแล้ว
เฮียหมูครับพี่หมูขยับเข้าไป
ทนายต้องนั่งอีกคนนะทนายนั่งไหนอะทนายอีกคนนึง
ทนาย
ทนายต้องอีกคนนึงเนี่ยตอนนี้สามคน
อ๋อมีฝั่งนี้สามใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้สอง
เปิ้ลมานี่
สายยาเรื่องนี่นั่งข้างแม่
แล้วผมไม่ตั้ง
เราคือเปิ้ลบางบัวทอง
ที่อยู่ใน
อ้าวไหว้กำแพงทำไมไม่ไหว้พระข้างหน้า
อืม
ข้างหน้า
ตอนนี้เราปลุกของอยู่นะครับ เปิ้ลบางบัวทองกำลังเปิดปลุกของอยู่
เอาแล้วไงปลุกของแล้ว
อยากเห็นครูจังเลย
พอแล้วมั้ง